สารดี มีประเด็น ใส่ใจสังคม News True
เราไปกินเมนูผัดกะเพรากุ้งกันที่จังหวัดสมุทรสงครามผัดกะเพรากุ้งตะกาดเจ๊ไพจับสดๆจากในคลองและล่องสวน ที่ตำบลคลองเขินจังหวัดสมุทรสงคราม
ไอ้นี่
มีร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ที่มีเมนูผัดกะเพรากุ้ง ที่ถือว่ากำลังเป็น Talk of the Town ของชาวสมุทรสงครามเพราะว่าที่นี่มีเมนูผัดกะเพรากุ้งตะกาดที่มีรสชาติอร่อยเนื้อกุ้งสดแถมให้เยอะ
ไอ้นี่เรียกว่ากุ้งกระเทียม
นั่นก็คือร้านกะเพราตามสั่งเจ๊ไพเจ๊ไพคือนางสาวนิตยาขำสะอาดอายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าของร้านบอกว่ากุ้งตะกาดเป็นกุ้งขนาดกลางเกิดเองตามธรรมชาติในลำคลองและในร่องสวน ทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อย การจับกุ้งตะกาดต้องใช้สวิงช้อน เดินตามร่องตามหน้า ดินโดยเฉพาะตอนเช้าๆช่วงน้ำขึ้นขึ้นเนี่ยนะครับ กุ้งจะชุกชุมมากลักษณะกุ้งของกุ้งตะกาดเนี่ยตัวเล็กขนาดเท่านิ้วก้อยหรือใหญ่กว่ากุ้งตะกอมเล็กน้อย เมื่อต้มสุกเนื้อจะออกสีส้มอมแดงน่ารับประทานเนื้อกุ้งตะกาดเนี่ยมีความหวานเด้งหนึบ ที่แปลกไปกว่ากุ้งอย่างอื่น และมีความหอมมันของหัวกุ้ง ขอเน้นนะครับ เน้นย้ำเลยว่ากุ้งที่ทางร้านเจ๊ไพนำมาผัดกะเพราและเมนูอื่นๆนั้นเป็นกุ้งตะกาดธรรมชาติที่ชาวบ้านจับขึ้นมาจากในคลองและในร่องสวน ได้แล้วนำมาขายส่งทางร้านจะรับซื้อแบบวันต่อวัน
ดูหน่อยครับ ยกนิดนึงนะ
โดยจะหมดทุกวันนะครับ ทุกวันไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม
นิด ครับ
แต่ถ้าวันไหนไม่มีกุ้งที่ชาวบ้านจับมาได้ทางร้านก็จะไม่ซื้อกุ้งชนิดอื่นมาขายแทน เนื่องจากกุ้งตะกาดจะมีความอร่อย และเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้านะครับ ดังนั้นในหนึ่งเดือนจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน หรือ แปดถึงเก้า วันที่ทางร้านต้องหยุดขายเมนูกุ้งตะกาด เพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำตาย น้ำตายหรือที่เขาชาวบ้านจะเรียกว่าน้ำแห้งคลอง ไม่มีกุ้งธรรมชาติให้จับ ส่วนวันที่มีกุ้งตะกาดก็จะขายตามปกติมากบ้างน้อยบ้าง ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณวันละ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม เรียกได้ว่าหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ดังนั้นผู้ที่ชื่นชอบเมนูผัดกะเพรากุ้ง ตะกาดเจ๊อำไพหรือเจ๊ไพนะครับ มาได้เลยมาที่ร้าน มาสั่งมาซื้อมาเลือกกันได้นะครับ ว่าจะกินเมนูไหน โดยเฉพาะที่ร้านเนี้ยมีหลายเมนู ผู้ที่ชื่นชอบกุ้งตะกาดของร้านเจ๊ไพกินแล้วอร่อยจนต้องยกนิ้วให้ นอกจากนี้เจ๊ไพยังมีก๋วยเตี๋ยวกุ้งตะกาด
วันหนึ่ง
ข้าวหน้ากุ้งตะกาด ต้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งตะกาดผัดกระเทียมเนื้อกุ้งแน่นๆแถมให้เยอะเมนูกุ้งตะกาดราคาจานละห้าสิบบาทท่านใดอยากชิมกุ้งตะกาดผัดกะเพรามาได้เลยที่ร้านเจ๊ไพอยู่ถนนด้านหลังวัดศรีสัทธาธรรมตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเปิดขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบห้านาฬิกาโทรสอบถามเส้นทางหรือสั่งจองล่วงหน้าได้ที่ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด หนึ่งนี่นะครับแกะกันสดๆอย่างนี้เลยครับต้มมาก็มาแกะกันสดๆเลยครับกุ้งตะกาดตัวนี้สีสันสวยงามและเมนูแต่ละเมนูทางเจ๊ไพเองก็รังสรรค์มาให้กับลูกค้ากันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะถ้าจับกันมาวันต่อวันอย่างเงี้ยกุ้งสดอร่อยหวานหนึบเชียวนะครับมาชิมมาลิ้มมาลองกันได้นะครับมาอุดหนุนกันที่ร้านเจ๊ไพ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยครับหน้าตาของผัดกะเพรากุ้งตะกาดเมื่อแกะ ออกแล้วนะครับแกะเปลือกออกแล้วจะเห็นแต่เนื้อกุ้ง แน่นๆเต็มจานอย่างเงี้ยนะครับราคาก็ไม่แพงครับราคาเพียงจานละห้าสิบบาทถือว่าเป็นราคามิตรภาพสำหรับมือที่ชอบกินกุ้งนะครับใครที่ชื่นชอบกุ้งมีทั้งผัดกะเพรากุ้งกุ้งต้มราดข้าวมาผัดกระเทียมพริกไทยแล้วก็จิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนี่ยโอ้ยเห็นแล้วน่าทานมากนะครับมาแวะมาชิมมาลองกันนะครับว่ากุ้งตะกาดของสมุทรสงครามนั้นอร่อยแค่ไหน สมกับคำเล่าลือที่ชาวสมุทรสงครามนี่ต้องยกนิ้วให้หรือไม่นะครับเนี่ยโหเมนูรังสรรค์มาอย่างดีนะครับสำหรับเจ๊ไพอาหารตามสั่งสมุทรสงคราม